สวัสดีค่ะอายองยอเซโยค่ะ วันนี้เรามา ร้านเกาหลีกันค่ะทุกคนไปดูซิคะ ว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง ไปดูเลยค่ะ มาม่าเกาหลีอะ
อืม
ที่ครั้งที่แล้วก็ซื้อไปไม่ใช่หรอ มาม่าเกาหลี
ยังมีอยู่เหรอ
ได้อันนี้มาแล้วสิ่งที่หนูต้องการ สิ่งที่หนูใฝ่ฝัน
อ๋อจ้ะ
ไอ้นี่
ไม่รู้จะได้
ไอ้ยาที่แม่เคยสั่งก็มีนี่พ่อ เนี่ยยาที่แม่เคยสั่งอะ มาม่าเกาหลีครั้งที่แล้วที่ซื้อมามันไม่มีอ่ะ ทำไงดีอ่ะมันไม่มี อันนี้อะไรก็น่ากินมันน่าจะเคลือบ น้ำตาลนะคะ ราคา50 บาท อันนี้ก็น่ากินนะไอ
เอาเลยค่ะ
50 บาท อ่ะหนูซื้ออะไรบ้างอะ ซื้อไหน
นี่ไม่อยาก spoil ไม่ได้
spoil ไม่ได้
spoil ไม่ได้อย่าให้คนรู้
ห้าม spoil เดี๋ยวรู้
ใช่เดี๋ยวเขาไม่ตื่นเต้น
เดี๋ยวไม่ตื่นเต้น นางบอกนางจะเอาไปรีวิวค่ะทุกคน ก็เลยห้าม spoil พ่ออยากซื้ออะไร
ใคร
พ่ออยากได้อะไร
ไม่ครับ
ไม่อยากได้อะไรเหรอไอติมไหม มาม่าที่เราเคยซื้อไม่มีหรอ
ไม่มี เดี๋ยวต้องไปดูกัน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะว่าร้านนี้จะมีมาม่าเกาหลีที่เราตามหาหรือเปล่า ดีค่ะสวัสดีค่ะ มีไหมอะพ่อแม่มาเกาหลีอะ หึ
ไม่
ทำไมอะ
ลองเสิร์ชดู
อ๋อ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีค่ะทุกคน มีแต่ไอติม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวขนมเกาหลีที่เราเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้นะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง
นางบอกว่านางอยากรีวิวขนมเกาหลีค่ะ ลองให้นางรีวิวเลยค่ะ
เปิดเลยค่ะลูก
ว่าจะตลกหรือว่าจะฟังรู้เรื่อง
เปิดเลยค่ะ
นี่นะคะเป็นบิล
หรือเปล่า เป็นการรีวิวครั้งแรกค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะได้ดูค่าของหน่อยสิ
ทั้งหมดเหรอคะก็ประมาณ 424
อ่ะไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ขนาด
ดูนะคะ ช่วงอายจังรีวิว ใช่ไหมคะ
ใช่
ไหนดูสิมีอะไร
นี่ค่ะ มีหลายรูปเลย
คล้ายๆปีโป้บ้านเราเลยอ่ะ
<laughs>
ไหนแม่ดูหน้าซองดิหน้าซองไม่ใช่หน้าซองนี้เมื่อกี้อะค่ะ
มันไม่เหมือนหน้าท้องเลย
ไหนดูสิมาใกล้ๆ เป็นขนมอะไรคะขนมเกาหลี
ใช่ค่ะเป็นผึ้ง
เพิ่งได้มากี่อันคะ
น้ำผึ้งได้มา3อันค่ะ
ชิมไหมคะ
ชิมค่ะ
อ่ะชิมอันนึงค่ะจริงๆถ้าใส่ตู้เย็นไว้มันจะอร่อยกว่านี้นะคะ
เอาค่ะ ใช่ ที่เหลือจะไปแช่ตู้เย็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแช่
ตรงนี้
อันนี้ลองก่อนเนาะ คือใจร้อนมากมาถึงก็อยากรีวิวเลย ระวังมันกระเด็นค่ะ เดี๋ยว เป็นไงคะทำไมทำหน้าอย่างนั้นไหนหันให้มาให้แม่ดูสิ เป็นไง เป็นไงอะหน้าแบบ งงๆรสชาติเป็นไงคะ
ให้น้ำผึ้งแพง จืด
มองกล้องด้วยสิคะ
จืด
จืดแล้วไงต่อ
จืดแล้วก็มีความหวานนิดหน่อยแค่นิดเดียวเท่านั้นค่ะ
หวานนิดเดียวแล้วก็จืด ชอบไหมให้กี่คะแนน1 ถึง 10
2
ทำไมให้น้อยจังอะ
มันไม่อร่อยเลย
2อ่ะโอเคอ่ะลองไปอย่างอื่น
ตัดก่อนนะคะ เดี๋ยวตัดไปชิ้นต่อไปเลย
ไปชิ้นที่2 อ่ะแกะเลยค่ะ
2 เป็นภาษาญี่ปุ่นอีกแล้ว
มันไม่ใช่ญี่ปุ่นค่ะเกาหลีค่ะ
เกาหลีค่ะเกาหลี
สับสนระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลี
นี่อยากชิมมากเลย
ไหนแม่ดูสิ นี่มันคืออะไรคะ
มีหลายรูปเลย
ไหนดูสิ
รสแตงโมด้วย
ไหน
อ้าว
อ๋อไหนรสแตงโม
นี่ แตงโม
ไหนเราจะกินอะไรก่อนไหนดูหน้าปกซองสิ
เราจะกินแตงโมก่อน
หน้าปกซอง ไหนเอาหน้าปกซองมาให้แม่ดู
นี่
เอ๊ะ อ๋ออ่านไม่ออก คล้ายๆเยลลี่เนาะไหนลองแกะ
<laughs> ใช่ กรรไกรเหมือนเดิม กรรไกรจะช่วยเราได้ทุกอย่าง
ไหนดูสิแม่ดูข้างในมันเป็นยังไง
นี่ค่ะ
คล้ายๆลูกอมที่มันเหนียวๆอ่ะที่เคี้ยวแล้วมันดึงๆอ่ะที่เหมือนบ้านเราเนาะ
ใช่ค่ะคล้ายๆหมากฝรั่ง
ไม่ใช่หมากฝรั่งมันจะเป็นคล้ายๆเยลลี่ คล้ายๆอะไรนะลูกอมที่หอมๆอะไร
อุ๊ยตายแล้ว
ชูก้าคล้ายๆลูกอมชูก้าเนาะไหนยืดไหมยืดให้แม่ดูสิ มันเหนียวๆยืดไหม ไหนแกะแล้วก็มายืดให้แม่ดูสิ มันยืดไหมดูสิ
เอาอันไหนใช่ไหม
ไหน3อันเอาเลือกมาอันนึงหนูเอาอันไหน
เอา
มันมีทั้งหมด3รสใช่ไหมคะเอาเลือกมา
มีสี่รสค่ะแต่ว่าอีกรสหนึ่งอยู่ในปากกินไปแล้ว
ไหน 4รส ไหนถุงมา
ถุงอีกรสหนึ่ง นี่
อ๋อมีทั้งหมด4รสใช่ไหมคะ รสต่อไปหนูจะกินอะไรคะ
อันนี้ค่ะ
อันไหน ตัดเลยค่ะ ลองยืดดูซิมันยืดแค่ไหน ยืดไหม ไหนยืด โอ้ยืดมากเดี๋ยวดูซิยาวมากเป็นไงเหนียวมากดูสิ
โอ้ย
อันนั้นเหมือนแท่งอันนั้นนะเหมือนมักฝรั่งที่ยืดได้เนาะ โอเคค่ะชิ้นต่อไปเลยค่ะอันนี้ชิ้นที่2ต่อไปอันนี้ที่3เปิดเลยค่ะ
อ้าวเปิดไม่ออก
อ้าว
อ้าวเปิดไงอ่ะ
ไหนลองมาใกล้ๆซิมันคืออะไร โอเค แกะเลยค่ะอ้าวแกะค่ะ นี่ฝาค่ะ
อุ๊ยตายแล้ว
ระวังหกค่ะ ปิดฝาก่อนค่ะ อันนี้เหมือนอะไรนะที่เปิดน้ำยาล้างจานเลยคล้ายๆกัน ต้องแกะข้างในออกก่อน ต้องเขย่าไหมคะเนี่ยไม่ต้องรสชาติเป็นไงคะบอกรสชาติ หวานไหม
ไม่หวานค่ะรสชาติคล้ายๆแอปเปิลค่ะ
แอปเปิลไหนหันหน้าเข้ามานะรสแอปเปิล
นี่ อร่อยมากเลย
หวานหวานหอมหอมหอมไหม1 ถึง 10ให้เท่าไหร่
ให้9ค่ะ
ให้9แล้วอีกหนึ่งอะ
มันหวานไปแค่นิดเดียว
หวานไปนิดเดียวโอเค โอเคค่ะอันนี้อันที่4ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แกะ
อ่ะ มี3อันเหมือนเดิมค่ะคล้าย
ไหนดูซิมีกี่รส
ๆรสเดียวกัน
โอ้คล้ายๆปีโป้เหมือนเมื่อกี้นี่เลยเอ้ยไม่ใช่ปีโป้
เลย
<laughs> อะไรนะแม่พูดผิด
น้ำผึ้งค่ะ
คล้ายๆรสน้ำผึ้งเลยรสน้ำผึ้งกันอยู่ไหน
นี่ค่ะ
อันเนี้ยคล้ายๆกันนี่ คล้ายๆกันเลยลองแกะชิมดูค่ะ
ได้ค่ะ เอาอันไหนดี
เหมือนกันนะคะ
<laughs>
ระวังหกนะคะค่อยๆแกะ
เหมือนอันนี้มันจะเต็มหลอดเลยนะคะเนี่ย
หนูอย่าบีบนะคะมันจะหก หนูเอาขึ้นแล้วหนูจับนั่นแหละค่ะ
งั้นหนูจะบีบไม่ใช่หนูจะไม่บีบ
ไม่หนูตัดเลยนั่นแหละระวังหก
ว้าว
ระวังมือด้วย หนูดูด
อือหือ
ตัดเข้าไหมเนี่ย
ข้าวค่ะ
ตัดเข้าได้หรือยัง ดูสิ
อืม
รสชาติเป็นไง
หวานหวานอร่อยค่ะ
รสกลิ่นมันเป็นยังไงกลิ่นรสชาติมันอะ กลิ่นรสชาติเป็นไงคะ
รสชาติคล้ายๆส้มค่ะ
เหมือนส้มไม่เหมือนสตรอเบอรี่เหมือนหน้ารูปหรอ ไม่เหมือนเหรอคะ
ไม่เหมือนค่ะส้มอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ กลิ่นส้มแต่ว่าเป็นสีฟ้า
ใช่ค่ะ
สีฟ้าเมื่อกี้สีอะไรอีที่คล้ายๆกันเมื่อกี้สีเหลือง
อืม
สีเหลืองคล้ายๆกันโอเคค่ะ
รสอะไรดีคะ
เอารสอะไรดีคะ
อะไรดี
ไอสองห่ออะค่ะสีฟ้ากับสีเหลืองเอาสี อีกสีหนึ่งอะที่มีรูป อันนี้ก่อนค่ะเอาอันนี้ก่อน
โอเคค่ะ
ไหน เยลลี่ลองกินสักลูกสิเป็นรสชาติเป็นไง
เอาลูกไหนดี
เหมือนกันลูก
<laughs> นี่
กิน แล้วก็บอกคะแนนมาแล้วก็รสชาติเป็นไงคะรสชาติ ทำหน้าอมทุกข์รสชาติเป็นยังไง
จืดจืดอ่ะ
แล้วไงต่อ
มันจืดอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่เปรี้ยวเลยเหรอลูก ให้กี่คะแนนคะ1 ถึง 10เร็วค่ะ
แต่ถ้าจะสูงมันก็กระไรเอาไปหนึ่ง
อ๋อหนึ่งความพยายามของมันใช่ไหมแกะค่ะ
แกะด้านไหนอ่ะ เอาด้านนี้เลยแล้วกันนะ
รีบแกะค่ะ อยากรู้รสชาติแล้วค่ะ
ก้อนหิน
ไหน เหมือนก้อนหินเอาหยิบลูกนึงแล้วก็มาโชว์กล้อง
เอาสีอะไรดี
สีอะไรก็ได้ค่ะไหนดูสิ
สีขาว
ไหน
เหมือนก้อนหินเลย
กินค่ะ
ข้าวมันเป็นไส้ช็อกโกแลต
ไหนเอาหน้าปกมาโชว์ให้แม่ดูสิ ที่หนูกินนะเมื่อกี้
อืม อืม
อันนี้
<laughs>
โอเค เหมือนให้กี่คะแนนคะ
อืม มัน8 คะแนนค่ะ
8 คะแนนอ๋อเกือบเต็ม10ต่อไป
เนี่ย
หันมาค่ะ
นี่
กินค่ะ
อืม
เป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะเต็ม10ให้11เลย อร่อย
เต็ม10ให้11คะแนนเลยแสดงว่านี้ชอบที่สุด
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
น่า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ